หงส์หนึ่งในทีมที่สนใจแม็กอลิสเตอร์ในครั้งนี้นะ ไม่ถึงชั้นเจอราร์ดอดีตสตาร์ Liverpool ติงอย่าเสี่ยงทุ่มซื้อเบลลิงแฮมเลยนะ คันแข้งเหลือเกินกักโปโคจะแฮปปี้ซบหงแดง Liverpool เจเคนยิ้มปริหงคว้ากักโปได้สำเร็จในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทาง Liverpool เป็นหนึ่งในหลายทีมที่ตกเป็นข่าวสนใจจะคว้าตัวอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางของไบรตันหลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในฟุตบอลโลกในครั้งนี้โดยตามการรายงานจากทางลาดิพับลิก้าเปิดเผยได้ว่าดาวเตะวัย2 ปีรายนี้กำลังเป็นเป้าหมายของหลายทีมยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งยุโรปโดยสื่อดังของอิตาลีระบุเลยนะว่าทีมที่สนใจในตัวของแม็กอลิสเตอร์มากที่สุดได้แก่ทางเบฟิก้าและก็ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นอกจากนี้ทางบรรดาสโมสรจากทางเซเรียอาเองอย่างทางอินเตอร์มิลานและจูเวนตุสก็ได้มีการสอบถามข้อมูลไปยังไบรตันและเหมือนกันเนื่องจากพวกเขามองว่ามิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้เป็นเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางการแย่งลายเซ็นของแบ็กอาริสเตอร์อาจจะเข้มข้นขึ้นไปอีกเมื่อทางหงแดง Liverpool ถูกระบุนะว่าอยู่ในกลุ่มทีมเหล่านั้นเพิ่มเติมอีกด้วยโดยทีมของเจเกนคอปเองก็กำลังเผชิญหน้ากับทาง Real Madrid เพื่อจะแย่งลายเซ็นของเอนโช เฟอร์นันเดสและก็จูดเบลลิงแฮมโดยมีทางแม็กอาริสเตอร์เป็นเป้าหมายรองลงมาขณะเดียวกันการรายงานยังเพิ่มเติมอีกว่าค่าตัวของแม็กอาริสเตอร์อยู่ที่ประมาณราว 30-35 ล้านยูโรในขณะนี้ ดิทมาร์ฮามันอดีตกองกลาง Liverpool แสดงมุมมองที่มีต่อทางจูดเบลลิงแฮมว่ามันเป็นการเสี่ยงมหันต์เลยนะหากหงแดง Liverpool จะทุ่มเงินก้อนโตในการคว้าตัวกองกลางทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนื่องจากเขานั้นไม่ได้มีคุณสมบัติเหมือนสตีเวนเจอราร์ดตำนานสโมสรอย่างที่ถูกยกย่องเอาไว้ซึ่ง Liverpool เนี่ยตกเป็นข่าวให้ความสนใจเบลลิงแฮมเป็นอย่างมากถึงขนาดยินดีจ่ายหนักนะฮะ 140 ถึง 150 ล้านปอนด์ราวประมาณ 5,892 ถึง 6,313 ล้านบาทดึงเขามาจากทีมเสือเหลืองโดยพร้อมแย่งตัวสตาร์ทีมชาติอังกฤษกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างไรก็ตามอดีตกองกลางทีมชาติเยอรมนีแสดงความเป็นห่วงต้นสังกัดว่าเป็นเรื่องที่เสี่ยงจนเกินไปที่จะทุ่มเงินก้อนโตไปกับนักเตะวัยรุ่นซึ่งยังไม่อาจจะเทียบชั้นกับทางสตีวีจีได้เลยซึ่งเบลลิงแฮมนั้นมีความสามารถที่โดดเด่นเขาแสดงให้เห็นในฟุตบอลโลกแต่หากว่าดอร์ทมุนด์ขอเงินเกินกว่า100ล้านปอนด์140 ถึง 150 ล้านปอนด์มันก็จะเป็นเรื่องที่เสี่ยงเช่นเดียวกัน ผมคิดว่าคุณต้องรอดูซะก่อนนะว่าเขาจะยืนระยะได้ในอนาคตอันใกล้นี้ได้ไหมและการจ่ายเงิน150ล้านปอนด์เพื่อนักเตะอายุ18หรือ19ปีผมคิดว่ามันเสี่ยงจนเกินไป ถึงขณะนั้นฮามันเองก็ชี้นะว่าการจะคว้าตัวโคดี้ กัคโปดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ของสโมสร PSV ไอโฮเฟนในราคา 14 ล้านปอนด์หรือราว 1,851 ล้านบาท เป็นดีลที่ดีเนื่องจากตัวนักเตะได้พิสูจน์ให้เห็นถึงผลงานระดับสโมสร และก็ระดับชาติเป็นที่เรียบร้อย โดยได้บอกว่าพวกเขาต้องการนักเตะอย่างนี้มา 2-3 ปีแล้ว ผมไม่คิดนะว่าพวกเขามามีอันตรายในการทำประตูมากพอจากแดนกลาง พวกเขาอันตรายจากลูกเซตพีซและก็อาศัยความแข็งแกร่งเป็นจุดแข็ง เขาเป็นการเสริมทัพที่ดี และผมหวังว่าประนั้นจะได้เห็นอะไรจากเขาอีกมากมายใน 2-3 สัปดาห์ หรือ 2-3 เดือนในครั้งนี้ โคดี้ กัคโปสตาร์ตัวรุกใหม่แกะกล่องของ Liverpool เปิดใจสุดมีความสุข และก็ตื่นเต้นที่ได้ย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์พร้อมตั้งตาคอยที่จะได้ลงซ้อมและก็เล่นกับทางทัพหงแดงเต็มที่แล้ว ซึ่งดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั้นผ่านการตรวจร่างกาย และก็ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางเดอะเรดไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเขาจะกลายเป็นนักเตะคนใหม่ของทีมอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมนี้เปิดตัวซึ่งกักโปมีการรายงานนะว่าจะเซ็นสัญญายาวถึง 5 ปีครึ่งกับ Liverpool เปิดใจผ่านทาง liverpoolfc.com เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรบอกว่าผมนั้นรู้สึกดีจริงๆเลยนะ ผมตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ ผมตั้งตาคอยที่จะเริ่มฝึกซ้อม และก็ลงเล่นกับสโมสรที่น่าเหลือเชื่อแห่งนี้ ผมคิดว่านี่คือสโมสรที่สุดยอดสำหรับผมที่ได้ย้ายมาร่วมทีม และก็พยายามที่จะแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ผมสามารถทำได้ และก็พยายามช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จให้มากที่สุด อย่างที่พวกเขาเคยทำได้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผมคิดว่าโดยส่วนตัวแล้วนี่คือเรื่องดีที่จะได้พัฒนาตนเองกับการมาอยู่ที่นี่ และก็มีนักเตะชั้นยอดมากมาย ซึ่งผมสามารถเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากนักเตะเหล่านั้นได้ โดยปีกชาวดัชเกิดและก็เติบโตในเมืองไอโฮเฟนและก็เป็นเด็กปั้นของสโมสร PSV ไอโฮเฟนก่อนจะพัฒนาตนเองจนก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2018 ที่ผ่านมา โดยกักโปผ่านการเล่นกับทางสโมสรบ้านเกิด 159 เกม ในทุกรายการ พร้อมตะบันไปทั้งสิ้น 55 ประตู และช่วยทีมคว้าแชมป์ดัชคัพในช่วงเดือนเมษายนปี 2022 โดยผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยทำให้ถูกเรียกติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์พร้อมกับยิงไปแล้วถึง 6 ลูกนะฮะจากการเล่นทั้งหมด 14 เกมในครั้งนี้ ซึ่งดาวเตะวัย3ปีรายนี้จะสวมเสื้อหมายเลข 18 ให้กับยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์กล่าวต่อไปนะว่าผมตั้งตาคอยที่จะได้ลงเล่นในแอนฟิลด์ผมเคยได้ยินเรื่องราวสุดยอดมากมายเกี่ยวกับสนามและบรรยากาศผมแทบรอไม่ไหวแล้วแน่นอนว่าเป้าหมายของผมก็คือการคว้าแชมป์ให้จงได้มากที่สุดร่วมกับทีมพร้อมโชว์ฟอร์มให้ได้ดีที่สุดเพื่อแสดงให้เห็นและให้โลกได้เห็นถึงสิ่งที่เรานั้นสามารถทำได้ฐานะทีมและสิ่งที่ผมสามารถทำได้ฐานะนักเตะการพยายามพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและก็กลายเป็นนักเตะที่เก่งขึ้นในทุกๆซีซั่นผมขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะคนที่ให้การต้อนรับผมอย่างอบอุ่นและผมตั้งตารอคอยที่จะได้พบกับพวกคุณทุกๆคนในสนามและรอบเมืองแห่งนี้กักโปคนนี้ก็ได้กล่าวร่ายยาวในครั้งนี้ เจเกนคอฟเทรนเนอร์ Liverpool เผยว่าดีใจอย่างมากเลยนะที่สโมสรจัดการคว้าตัวโคดี้กักโปมาร่วมทีมได้สำเร็จพร้อมชมนักเตะรายนี้เสียยกใหญ่ซึ่งกักโปในวัย 23 ปีย้ายไปร่วมทีมสโมสรของแดน Liverpool อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยตอนนี้เหลือแค่รอใบอนุญาตการทำงานเพื่อให้การย้ายทีมเสร็จสิ้นซึ่งทางสโมสรระบุว่าดาวเตะเนเธอร์แลนด์จะเป็นผู้เล่นของทีมทันทีเมื่อตลาดเดือนมกราคมเปิดตัวมันเป็นข่าวที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเราที่สามารถทำให้ลุล่วงไปได้และผมต้องการจะพูดว่ามันเป็นทำงานที่พิเศษจากทุกๆคนที่มีส่วนในเรื่องนี้โดยเฉพาะจูเลียตวอร์ดนายใหญ่หงแดง Liverpool ระบุผ่านเว็บไซต์สโมสรการทำงานในส่วนนี้น่าประทับใจเป็นอย่างมากและท้ายที่สุดแล้วพวกเราเนี่ยจัดการคว้านักเตะที่พวกเรานั้นรู้จักมาอย่างยาวนานและคนที่เรานั้นเชื่อนะว่าจะนำอนาคตที่สดใสมาให้กับพวกเราอย่างแท้จริงโดยชอบหลายๆอย่างเกี่ยวกับทางโคดี้เขาอายุเพียงแค่ 23 ปีแต่กลับมีประสบการณ์มากมายเขาเคยเป็นกัปตันทีม PSV เขาเป็นนักเตะแห่งปีของเนเธอร์แลนด์เมื่อช่วงซีซั่นก่อนและก็อย่างที่ทุกๆคนนะฮะเพิ่งจะได้เห็นไปเขามีฟุตบอลโลกที่ยอดนิยมนะดังนั้นมันจึงขัดชัดเจนแล้วนะว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีเป็นอย่างมากแต่อายุของเขาก็หมายถึงยังคงมีศักยภาพในการกลายเป็นนักเตะที่ดีกว่านี้ได้อีกนะซึ่งในแนวรุกเขาเป็นนักเตะที่มีความหลากหลายมากมายและเหนือสิ่งอื่นใดคือพวกเรานั้นรู้ว่าเขาเป็นนักเตะและคนที่ฉลาดดังนั้นพวกเราตื่นเต้นจริงๆที่คว้าตัวเขามาร่วมทีมได้สำเร็จในครั้งนี้ อาสื่อสเปนระบุนะว่าสเตฟานไบเซติกกองกลางดาวรุ่ง Liverpool ตัดสินใจได้แล้วว่าจะเลือกเล่นกับทางสเปนแม้เจ้าตัวสามารถเลือกรับใช้ทีมชุดใหญ่ได้ทั้งเซอร์เบียและก็สเปนก็ตามที โดยทางไบเซติกมิดฟิลด์วัย 18 ปีกลายมาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอีกรายนะฮะที่น่าจับตามองของทีม Liverpool หลังถูกส่งลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกวันบ็อกซิ่งเดย์บุกไปเยือนแอสตันวิลล่าโดยเจ้าตัวเนี่ยใช้เวลาเพียง 2 นาทีตะบันมิดเม็ด 3 ให้กับทางหงแดงอุ่นใจในช่วงท้ายเกมก่อนจะเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จด้วยชัยชนะไป 3-1 ต่อประเด็นดังกล่าวถือเป็นการนะฮะเช็คบิลเม็ดแรกของไบเซติกในช่วงสีเสื้อของหงแดง Liverpool หลังย้ายมาทางเชลตาบิโกทีมในบ้านเกิดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2021 สร้างความแฮปปี้กับทางเจเกนคอฟกุนซือชาวเมืองเบียร์เป็นอันมากเลยนะ อย่างไรก็ตามไบเซติกเองก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งรายที่สามารถเลือกเล่นในกระทางทีมชาติชุดใหญ่ได้2ชาติโดยปัจจุบันนี้เขาเป็นขุนพลทีมชาติสเปนชุด U18 ปีแต่สามารถเลือกเล่นในกระทางเซอร์เบียตามสัญชาติของพ่อของเขาโดยทางเชอร์ดานไบเซติกเคยเป็นดาวเตะทีมชาติเซอร์เบียเช่นเดียวกัน ซึ่งต่อประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาร์สสื่อเมืองกระทิงระบุนะว่าวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาบายเซติกซึ่งถือกำเนิดในสเปนตัดสินใจได้แล้วว่าเขาจะเลือกเล่นให้กับทางทีมชาติสเปนชุดใหญ่แม้สมาพันธ์ฟุตบอลเซอร์เบียจะหวังเกลี้ยกล่อมให้เขาเนี่ยเปลี่ยนใจและที่สำคัญเชื่อว่าหลุยเดบราโฟเจนายใหญ่ทีมชาติสเปนคนใหม่ปัจจุบันนี้ซึ่งขยับจากการคุมทีมชาติชุด U21 ปีมารับหน้าที่แทนหลุยเอนริเก้มีใจรักและจะทำงานนี้กับนักเตะดาวรุ่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงเหมือนเป็นการการันตีนะว่าไบเซติกอยู่ในสายตาของเขาอย่างแน่นอนเมื่อถึงคราวประกาศรายชื่อขุนพลทีมชุดใหญ่ในโผแรกหลังผ่านพ้นศึกฟุตบอลโลกปี 2022 และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกคนครับ